อ้ายน้องขอถามแน่ ปลูกผักเป็นอาชีพเนาะ ขายนี่นะ กับเฮ็ดนาอันใดดีเนาะ ถ้าในกรณีพื้นที่เฮาบ่หลาย ข้อยแนะนำให้ปลูกผักดีกว่า ถ้าเฮาเฮ็ดนาน่ะ มันโอกาสมันสร้างเงินได้น้อยพี่ เฮ็ดได้แต่นาแซงกับนาปีแม่นบ่ แล้วแบบพื้นที่บ่หลาย ถ้าพื้นที่บ่ฮอดไร่ซะ คือข้อยบ่ฮอดนะ ถ้าขายผักบุ้งเบิดนี่ได้หลายเติบนะพี่ๆ แต่ก็พื้นที่บ่หลาย แต่ว่ามันได้น้ำหนักดีพี่ๆ นี่ มันได้น้ำหนักดี แล้วเฮาสามารถปลูกเป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรุ่น เป็นรายอาทิตย์ไปเลยนะ มันจะสามารถหาเงินรายอาทิตย์ได้ เข้าใจบ่ว่า แต่ว่าเฮ็ดนานี่ปีหนึ่งได้ขายสองครั้ง และราคาข้าวอยู่บ้านข้อยมันบ่แพง ข้าวเปลือกหั่นโล 5-6 พันเท่านั้น ว่าผักนี่โล 3-4 พันก็ยังว่าต่ำนะ ตีเฉลี่ยใส่กันแล้วพื้นที่นะ น้ำหนักผักจะหลายกว่าข้าวเนาะ ถ้าในอัตราพื้นที่ส่ำกันนะ เพราะว่าปลูกผัก ถ้าพื้นที่หลายอาจจะเฮ็ดนาก็ได้ เพราะข้อยก็อยากเฮ็ดคือกัน แต่บ่มีดิน ดินเฮาบ่หลาย ข้อยก็เลยว่าปลูกผักดีกว่าเนาะ ในมุมข้อยอะนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรแบ่งสัดส่วนให้มันถูกพี่ๆ อาจจะฤดูฝนเนาะ ดินเฮามันบ่ดีปานใด แบบว่าน้ำมันท่วม อาจจะเฮ็ดนานำเนาะ เพราะหลานข้อยก็เฮ็ดคือกันเนาะ แล้วก็ยามแล้งแบบนี้เนาะ เขาก็ปลูกผักไปนะ แบบมันเป็นอาชีพเดียวกันพี่ๆ ต่างแต่เฮาแบ่งสัดส่วนมันถูกจังหวะว่า ช่วงฝนเฮาเฮ็ดนาเนาะ ช่วงแล้งเนาะ หลังจากเฮ็ดนาแล้วเฮาก็เฮ็ดสวน ปลูกผักขาย หลังจากเฮาปลูกผักแล้วเนาะ ยามฤดูนาเนาะ เฮาก็ปลูกข้าว แล้วมันสิงามบัดนี้ เพราะว่าเฮาปลูกผักอยู่แล้วเด้ มันมีฝุ่น เวลาเฮ็ดนาแล้วมันจะงาม